วันนี้มาถ่ายในห้องของ ปิ่นกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา อันนี้คือที่ตั้งกล้องแปลกๆใช่ปะคะว่า เรา ไม่มีที่ตั้งกล้องสูงนะคะว่าวันนี้ก็ต้องแกะกันอีกแล้ว วันนี้นะคะ ฮัลโหลเราจะมาแกะ นี่ค่ะค่ะ ริลัคคุมะ season สองค่ะ นะคะเป็นริลัคคุมะ season สองค่ะ season หนึ่งเดี๋ยวค่อยแกะนะ อันนี้เป็น season สองก่อน นะคะ season หนึ่งคือแกะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเป็นแบบที่ season หนึ่งอันนี้นะคะ season หนึ่งมันจะเป็นทรงยาวนะคะ อันนี้คือ มี season สองทรงแบนเนาะ เดี๋ยว season หนึ่งทรงยาวเดี๋ยวจะเก็บให้ครบนะคะ ดูสิ ดูสิ น่ารักมาก นี่เลย มันเป็นกล่องใส่ข้าวได้ปะคะ เอาไปเวฟเนาะ ได้ปะ ไม่รู้ แต่ทุกวันนี้ไม่ได้ใช้หม้อหุงข้าวเลยนะ นะ ทุกวันนี้ไม่ได้ใช้หม้อหุงข้าว เพราะว่า อุยตาย เพราะว่านะคะเรา เราใช้เวฟเอานะคะเทข้าวเวฟเลย ก็อันนี้น่าจะเทข้าวเวฟเลย แล้วก็ตักข้าวมานะคะ แล้วเวลาข้าวเหลือก็ นั่นแหละค่ะ เก็บใส่ตู้เย็นได้ ข้าวเวฟได้หรือเปล่าไม่รู้เลย โอ้มันเป็นริลัคคุมะถือ เออเลมอนปะคะ เลมอนเนาะ อืม ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นรูปริลัคคุมะถือเลมอนเหมือนกันนะคะ ชอบเลมอนมั้ง อ่ะ เออ นั่นแหละ เนี่ยค่ะ เป็นถ้วยเล็กค่ะ สามารถใส่ขนมคุกกี้ได้ค่ะ นะคะ อันนี้นะคะเขาให้มากล่องเดียวค่ะ season one เขาจะให้มาสองกล่องนะ ก็จะให้มาแบบอันยาว season one อันเป็นแบบ อันเนี้ยเป็นทรงยาวค่ะ ก็ปิ่นแกะไปแล้วนะคะ season one หนึ่งกล่อง มันมีกล่องหนึ่งเดี๋ยวปิ่นจะมาถ่ายให้ดูตอนหน้านะ นี่เลย ทรงยาวจะกล่องใหญ่กว่า นะคะ อันนี้ไม่ทรงแบนเนาะ นี่ค่ะ ทรงแบน ก็กล่องเต็มล่าอะไรอีก ก็จะมีรูปริลัคคุมะแล้วมีเป็ด มีเหมือนเป็นครอบครัวกันเนาะ แล้วก็กำลังกินเค้กริลัคคุมะ มีเลมอนเต็ม นะคะ
อยู่ไหนอ่ะ
นี่เลยสามารถใส่ของได้เยอะมากเลยค่ะ
เหรอ มันเป็นไรวะ
ส่วน
โทรศัพท์ที่
<laughs> ส่วนในขอโทษ
เป็นสายไม่ว่างเหรอพี่
ส่วนในนี้นะคะ ก็จะมีกระดาษลังไว้ใส่อย่างนี้
เออมันเป็นไรวะ
เออ สวย
เออให้เห็นพี่หน่อยก็โทรกันจังอันนี้
เก็บให้สภาพดี นะคะ ค่ะวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ
เออก็โทรกันเย็น
กับการแกะริลัคคุมะ season สองนะคะ
เออ
บ๊ายบายค่ะ
ก็โทรหาพี่ตอนเย็นตอนเช้าด้วย เออ